สบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นจังได๋เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นอยู่ทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยว่าเป็นอะไรได้เนาะพี่น้อง อากาศช่วงนี้ว่ามีฝนตกบ่หรือว่าอ่าแดดร้อนจังได๋เนาะสำหรับอยู่แถวบ้านบ่าวหลุยช่วงนี้อู้ถือว่าฝนตกหนักทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงมืดร้อนมืดหนาวอยู่ทุกคนบ่าวหลุยก็รู้สึกอ่าบ่สบายเนาะอ่าเจ็บคอเป็นหวัดเป็นไอย้อนการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตากฝนตากแดดนี่แหละเนาะทุกคนก็เฮ็ดให้บ่าวหลุยอ่าเป็นหวัดเจ็บคออ่าบางครั้งก็รู้สึกเป็นไข้ก็มีทุกคนก็ย้อนอิดเมื่อยจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนที่ว่ามีการเร่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนาโดยเฉพาะอยู่เขตบ้านบ่าวหลุยช่วงนี้ก็กำลังไถไร่ไถนาบ่ฮู้ว่าจะทางบ้านพี่น้องอ่าเป็นอะไรได้เนาะช่วงนี้เนาะไร่นาตะกาว่ากาเกียมฮอดไสแล้วเนาะทุกคนโดยเฉพาะแม่นอ่าอยู่ทางฝั่งลาวเฮาแล้วก็อยู่ทางฝั่งไทยว่าอ่าปัจจุบันนี้มีบ่อนใดที่ว่าปักดำไปแล้วบ่เนาะเป็นจังไดก็ขอให้พ่อพี่น้องรักษาสุขภาพช่วยกันได้เด้อเนาะสำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบ่าวหลุยจะให้พ่อพี่น้องไปรับฟังมุมมองหรือว่าความคิดเห็นของลุงใหญ่หรือว่าพ่อใหญ่จากฝั่งไทยที่เพิ่นได้อ่าเว้าถึงปัญหาเงินเฟ้อหรือว่าสินค้าการซื้อขายต่างๆอยู่ในประเทศลาวเฮาทุกคนว่าเพิ่นจะมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองแนวใดเนาะต่อกับอ่าเรื่องราวดังกล่าวนี้ทุกคนโดยเฉพาะแม่นการซื้อสินค้าที่นำเข้าจากอ่าต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศจีนประเทศเวียดนามทุกคนว่าปัจจุบันนี้ว่าเป็นอะไรได้แตกต่างจากแต่ก่อนแนวใดเนาะซึ่งมันก็เป็นผลกระทบต่ออ่าเงินกีบเฮารวมทั้งคนลาวเฮาต้องได้อ่าใช้เงินที่ว่าหลายเป็นเท่าตัวในการซื้อสินค้าอ่าที่นำเข้าเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับฟังเบิ่งมุมมองของอ่าลุงใหญ่ที่เพิ่นได้เว้าถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้เนาะบ่าวหลุยก็อ่าเป็นหวัดเป็นไอทุกคนเว้าหลายไปก็พ่อพี่น้องอาจจะอ่ารำคาญเนาะเสียงก็บ่ค่อยเป็นปกติปานใดเนาะเดี๋ยวเราไปรับฟังเบิ่งเรื่องราวนี้พร้อมๆกับบ่าวหลุยเลยเนาะแล้วก็บ่าวหลุยก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อที่ได้นำเอาเรื่องราวนี้ของพ่อใหญ่จากฝั่งไทยช่อง YouTube ของเพิ่นก็แม่นผู้เฒ่าเล่าให้ฟังนั่นเองทุกคนเนาะถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจทางช่องของเพิ่นนำเด้อเนาะเอาทุกคนครับไปรับฟังเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะแล้วเราจังมาลงกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ
คนไทยก็ตั้งตัวไม่ทันเลยครับ เหมือนกับว่าโดนตีหัวแล้วก็ขอโทษแบบเนี้ย
ลาวอ้อนวอนขอคืนดี
ผลกระทบจากสิ่งที่เขาทำนี่มันคงจะเลวร้ายกว่าที่คิด
หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นล่ะ <laughs>
แล้วก็เขาก็ได้เริ่มมองเห็นกันแล้วว่ามันไม่ได้เป็นผลดีอะไรเลยจากการกระทำหลายๆอย่าง อย่างเช่นการปิดด่านต่างๆ การไม่รับสินค้าไทย การไม่รับเงินบาทไทย ซึ่งประเทศลาวเนี่ยเขาถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้ค่าเงินหลากหลายมากที่สุดในโลก แต่ก็เวลาทอนเงินนี่ก็จะทอนเป็นเงินกีบนะ ก็นั่นแหละครับ หลังจากที่มีการปิดด่านต่างๆ ไม่รับสินค้าไทย ไม่ใช้เงินบาทไทย ปัญหาที่ตามมาเนี่ยก็คือสินค้าในประเทศลาวตอนนี้แพงมาก เป็นเท่าตัวนะ นอกจากจะแพงแล้วยังหาสินค้ายากอีก สินค้าของลาวเองถ้าหาได้เนี่ยก็เป็นราคาที่แพงแล้ว แต่ก็ยังมี
เฮาก็โสกันมาตั้งแต่นั่นละพร้อมๆกันเนาะ ไผๆก็พากันเบิ่งซ่อมเบิ่งพฤติกรรม อืมนายธนาคารลาวชาวบ้านให้ชาวบ้านมาเป็นนายธนาคารลองเบิ่งรัฐบาลปล่อยให้เขาเฮ็ดเพราะว่าอยากซ่อมเบิ่งเด้คันเขาเฮ็ดได้ก็ปล่อย <laughs> เพิ่นสิว่าคิดว่าเพิ่นหัวดีหรือใดบุคันเขาเฮ็ดได้ปล่อย อืมบัดนี้เขาเฮ็ดได้แล้ว มันเจ๊ง เจ๊งบ่เป็นท่าอืม เงินบาทที่จะไปซื้อของประเทศไทยเนี่ยแค่อาทิตย์เดียวน่ะบ่มีเงินสิไปซื้อของ ของอยู่ในห้างก็เบิดสิไปซื้อของสิเอาเงินเก่าเงินบาท ไปหาคนอยู่ในลิ้นชักมาสิไปแลกราคาขึ้นเกือบสองเท่า เออ สิไปซื้อใหม่มันก็ราคาใหม่บัดนี้ อืม นั่น นั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นสิเฮ็ดจั่งใดล่ะวิธีการน่ะ วิธีการก็คือ เอ้าตีหัวแล้วลูบหลังตั่วเนาะ อืมเว้าง่ายๆ คนไทยอยู่ไสมาแหน่นี่อยากได้เงินแล้วหมดเงินสิใช้แล้ว เอออ้อนวอนคนไทย สนามบินก็ไปเปิดใหม่อ้างว่าโอ้สะดวกสบายมีซุสิ่งซุอย่าง อืม มันก็เป็นแค่มิติหนึ่งเท่านั้น เรื่องความอำนวยอำนวยความสะดวกสบายเนี่ยมันเป็นมิติเดียว การท่องเที่ยวน่ะมันมีตั้งเป็นสิบมิติพู้นเด้เว้ย อืม มันบ่ได้แม่นเรื่องหนึ่งเรื่องเดียว อืม หนึ่งเดินทางสะดวก สองการต้อนรับของบุคลากร สามราคาสินค้าอาหารการกิน สี่บุคลากรที่อำนวยความสะดวกทั่วไป เจ้าหน้าที่รัฐ แม่ค้าเปลี่ยนใจที่จะให้ความร่วมมือแล้วยัง กองหลอนเลิกเป็นกองหลอกกองหลอนแล้วยัง อืมบางอาทิตย์ที่แล้วผ่านมานี่เพิ่นฮิตเพิ่นฟิตแคมเปญเพิ่นได้เว้าแคมเปญปานว่าสิขายรถเบนซ์แคมเปญอิหยังแคมแคมเปญเซฟกีบ คือแคมเปญนี่ออกมาโดยวิธีใด ออกมาโดยไทบ้านออกกันเอง แล้วแต่กูสิตั้งราคา กูจะเอาสองร้อยห้าสิบ <laughs> อืม ดอลลาร์ให้แปดแสนเอามาร้อยหนึ่งอืม ตั้งราคาตามชอบใจนั่นคือแคมเปญแคมเปญตามใจชอบ อืม ใส่คำว่าแคมเปญอืม ปานว่าเขาจะไปซื้อรถเบนซ์รถโตโยต้าเอารถแลกเงินลาวแคมเปญ อยากได้สิไม่เอาเงินบาทเงินดอลเงินกีบต้องแข็งเซฟเงินกีบช่วยกัน รัฐบาลก็เห็นดีด้วยปล่อยให้เขาเฮ็ดเบิ่งดูคันได้ผลก็เอาบ่คิดบ่คิดหยังรัฐมนตรีกระทรวงการคลังมาใหม่ตั้งกันกันมาใหม่ๆแท้ๆอาทิตย์เดียวกันนี่ล่ะอืมแต่ว่าเราเป็นเราเป็นหยังเป็นผู้ช่วยหรือรองนี่ล่ะบ่ได้ทันได้เป็นตัวจริงดอกนางระเบียบหรือหยังอืมนั่นล่ะแต่มันก็ต้องคิดอ่ะในเมื่อว่าเต้าดำรงตำแหน่งแล้วเจ้าสิมาปฏิเสธว่าเจ้าตำแหน่งหยังบ่ได้มันต้องทำแม่นบ่ล่ะแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้ไผๆก็เว้าคนลาวก็เว้าคือกันอยู่ต่างประเทศเขาก็เว้าคือกันลาวเขาก็เว้านักวิชาการนักการเงินของญี่ปุ่นของไผเขาออกมาเว้าเบิดว่ามันเฮ็ดบ่ถูกสิไปปล่อยให้ประชาชนตั้งเรตติ้งกันเองนี่มันบ่มันบ่ถูกมันทั้งผิดกฎหมายทั้งโลกผิดกฎหมายด้านการเงินหยังสารพัดที่ผิดอืมพวกเจ้ารัฐบาลจะเฮ็ดหยังอยู่เจ้าเปียงบ่มาแก้ไขเขาเว้าเปล่าๆตั้งแต่มื้อแรกตั้งแต่มื้อแรกแบบที่ป้ายภาษาไทยมึงไปเห็นอยู่ไสมึงไปเฝ้าไปแกะมึงคือรู้ไวแท้มันผิดหยังกระดอกกระเดี้ยนั่นเอ้าถ้าอันใดบ่เจ้าของบ่ถูกใจนะมันเช็บทันทีอ่าการที่สูเว้นไว้เป็นอาทิตย์เนี่ยแสดงว่าสูลองของอยากลองของอยากเสียไทบ้านแหมคิดเบิ่งดูนักวิชาการอยากเสียไทบ้านลองเบิ่งให้ไทบ้านฮ้องโฮโฮโฮแซวตามใจชอบเอาผลมันก็ออกมาอยู่แล้วชัดเจนอืมภาษาไทบ้านคิดเนาะสุไปเอามาโลกมาเสียงหยังกับความคิดไทบ้านการเงินเนาะเออสินค้าขาดตลาดเนี่ยแพงก็แพงซั่นแล้วบัดนี้วันก่อนหน้านั้นหกร้อยกว่าเออเพิ่นมาขึ้นเป็นเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าซ้ำสุดท้ายบริษัทซูเปอร์ริชของประเทศไทยอยู่ในลาวนั่นล่ะเขาฟันเอาล้านเอ็ดแสนเอ็ดอืมล้านเออพันละพันละล้านกว่านะ <laughs> เออเขาประกาศเลยเขาว่าเอากันความเสี่ยงเนาะอืมบริษัทเขาถูกต้องตามกฎหมายเด้เขาสิตั้งเท่าใดก็ได้บริษัทเขาจุดมีทุนจดทะเบียนมีเงินบาทให้แลกอืมสิไปว่าหยังเขาว่าบ่ได้เขาสิตั้งสูงเท่าใดมันเรื่องของเขาเจ้าจะได้เงินบาทเอาเงินกีบเจ้ามาอืมพันละล้านอืมไทบ้านก็ตกใจตัวบัดนี้เจ้าของจะไปตั้งสองร้อยห้าสิบอืมเจ้าสิซื้อสองร้อยห้าสิบแล้วไปแลกพันละล้านบ่มันรวยตายตัวได้กำไรสี่เท่าปานนั้นยังคิดว่าสิได้อยู่คิดว่าสิได้นำเขาคิดว่านักท่องเที่ยวเจ้าเขาสิแลกบักสามร้อยบักสี่ร้อยเจ็ดร้อยเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาเท่านี้แหละเพิ่นจะไปแลกเอาเงินพันนะอืมกูขายสองร้อยห้าสิบก็ได้บาทเดียวเอาบาทนี้ไปแลกอืมสิได้เงินพัน <laughs> เป็นไงเขาเอาบ่บัดนี้เขาเขาบ่เอาเขาเขาพันเออบาทอยากได้เงินบาทเขาเนี่ยต้องเอาเงินพันไปอืมบ่แม่นสองร้อยห้าสิบกีบคือเจ้าคิดเจ้าอย่ายึก อืม เหตุการณ์เป็นได้นี่ไปเที่ยวปิดด่าน อืม น้ำมันก็จะไม่ใช้ของไทย สินค้าก็ยังไม่ใช้ของไทย เป็นไงล่ะ สินค้าขาดตลาดแล้ว เจ้าไปซื้อไสมาใช้บัดนี้ <laughs> เออ ได้บ่ล่ะสินค้าเวียดนามได้บ่ล่ะสินค้าจีน เออ เดี๋ยวก็ว่า เอ้า ปิด เออ ลาวจะเลิกใช้น้ำมันจากประเทศไทยแล้ว ประเทศไทยจบ จบกันว่าซั่น ผู้ ผู้เขียนหน้า หน้าปก YouTube เขียนเนาะ แต่มันเฮา เฮาบ่เขียนเด้ เฮาบ่เขียนว่าจั่งซี้เด็ดขาด ประเทศไทยสิไปจบให้หยังประเทศลาวบ่สั่งน้ำมันนี่ฮะ อืม มันสิพอเปอร์เซ็นต์ของโรงกลั่นเขากลั่นบ่ ไอ้พวก YouTube นี่ก็เขียนมั่วๆ เออ เอากูตีซุม YouTube อีกละ อืม ประเทศไทยจบ จบแล้ว ประเทศลาวไม่สั่งกันนะ เอ้า เดี๋ยวซุ่มพ่อบันไดเดี๋ยวไปอ่านของกันนั่นน่ะ อืม อืม มันเขียนซ้ำนี่มันก็ มันก็หลอกลวงความรู้ความสามารถเฮาแล้ว เออ ประเทศไทยยังไม่ซื้อ เออ ลาวจะไม่ซื้อของไทยแล้ว จบ ประเทศไทยอ่ะนะ อืม เขียนขึ้นปกมาว่าจั่งซี้ว่าผู้ที่สะออนซั่นวะ เออ คนไทยผู้ใดแต่ว่าสิไปสะออนคำคำนี้ อืม เขาบ่สะออนดอก คนลาวบ่ซื้อ เขาบ่อึดผู้ซื้อ เออ คนลาวซื้อแค่ร้อยสองร้อยล้านเหรียญเท่านั้น แต่ว่าคนไทยเอาสินส่งสินค้าไปขายเป็นหมื่นล้าน เออ หมื่นกับสองร้อยน่ะมันต่างกัน นะ มันเป็นไปบ่ได้ อย่ามาเว้าคำว่าจั่งซี้ อืม ก็แม่นอยู่แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าไทยมันวางอยู่ในตลาดลาว มันเยอะก็จริงอยู่ในลาวนะ แต่ถ้าว่าของไทยส่งออกน่ะมันแค่ สองสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ส่งมาประเทศลาวน่ะ เออ คนไทยเขาบ่เดือดร้อนดอก เขาให้แค่อยู่แถวหนองคายแถวอุบลใส่มันก็พอแล้ว มันเขาบ่ได้ขายเขาบ่เดือดร้อน เออ เอาก็ใส่ตื้มกันก็แค่นั้นเอง เออ แล้วคนไทยอย่ามาเขียนข่าวอิหยังมั่วๆว่าไทยสิเดือดร้อนย้อนลาวบ่ใช้ของ เออ ย้อนลาวบ่เอาเงินบาทนี่ อืม อย่ามาบอกคนไทยว่าจบข่าวจบแล้ว อืม อย่ามาบอกอีก อืม อย่ามาเขียนเอา เขาเห็นปกเขาก็ฟ้าวเข้าไป เออ ว่าเรื่องอิหยังวะ เอ้า มันผิดหวังนะ เข้าไปแล้ว เข้าไปเบิ่ง YouTube แล้ว มันผิดหวัง ความเป็นจริงคือลาวนี่จบ อืม บ่แม่นไทยจบ ของมันขึ้นในลาว มันขึ้นไปติ๊ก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 จนว่าเดี๋ยวนี้หลวงเริ่มซอแซแล้ว ว่าสิปราบปรามพวกตั้งราคามาหาว่าเขาปั่นบัดเนี้ย พอบ่ได้เงินจาก เอ่อ ไอ้แม่ค้าอันซุมสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ บัดนี้ชักจะเอะใจเฮ้ยมันบ่ได้ผลเลยเว้ย เงินบาทบ่เข้ามือเขาสิไปซื้อก็บ่มี ไทบ้านบ่มีเงินบาท ไปจอไปออกันอยู่หน้าธนาคารบัดนี้ เออ เพราะเงินบาทมันเบิดเด้ เงินบาทบ่มีผู้ใดได้ เออ มันไปออกันอยู่ธนาคาร มันสิไปขอแลกเงิน เขาเอากีบไปแลกบาท อืม บ่บ่ให้เขาซะแล้ว บ่ให้เขาเจ้าสิได้ไสไปซื้อ รัฐบาลบ่ได้ไปซื้อเองเด้อล่ะก็ต้องให้ไทบ้านนี่แหละให้แม่ค้านี่ล่ะไปซื้อ เขาจั่งค่อยสิได้ซื้อของมาวางห้างเขาได้ อืม ผู้ใดจบบัดนี้อืม นั่นล่ะ อืม บ่แม่นคนไทยจบไอ้พวกเขียนลงหน้าปกยูทูบเบอร์ทั้งหลายนี่มึงอย่ามาว่าเออ น้ำมันคนไทยกลั่นออกมามันสิเหลือมันสิหยังมันมันบ่มีเหลือดอก อืม ประเทศไทยบ่มีการจบย้อนบ่ได้ขายของให้ประเทศลาวปิดก็ได้เขาบ่ได้เดือดร้อนหยังบ่ไปประเทศลาวก็บ่มีผู้ใดเดือดร้อน เออ ผู้ใดไปตั้งห้างอยู่หั่นสุก็ย้ายมาซะแหน่ สูประเมินเองเด้ว่าลาวเขาสิเจริญรุ่งเรืองอะ เออเมื่อว่าเหตุการณ์เป็นจังซี่สูคืออ่านบ่ออก อืมปิดห้างกลับมา อืม เท่านั้นเอง บัดทีนี้ เพิ่นก็ซอแซซะแหล้วนายกรัฐมนตรีหรือบักท่านประธานเพิ่นน่ะ อืมก็ออกคำสั่งให้รัฐมนตรี แก้ไขให้ได้ภายในหนึ่งเดียวหนึ่งเดือนออกคำสั่งพะนะ มึงสิสั่งได้คือสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่หวะสั่งให้เงินขึ้นเงินลงอะ <laughs> เออกูอยู่หัวตัวเออคันมึงสั่งได้มึงสั่งตั้งแต่สองร้อยห้าสิบบ่ให้มันขึ้นแล้ว มันคืออัตราแลกเปลี่ยนนี่ล่ะ คำว่าแลกเปลี่ยนเนี่ย อืมมันก็ต้องมีเรตติ้งมันก็ต้องมีเงินสำรองเงินเงินคงคลังเยอะ ไม่มีปัญหาผู้ใดอยากได้ เงินบาทผู้ใดอยากได้เงินดอลลาร์แลกบ่อั้น คันแลกบ่อั้นได้นี่เงินกีบมันก็แข็งตัว อืม เอามากูตั้งสองร้อยห้าสิบเอามาโลดเงินบาทอ่ะเออสองร้อยห้าสิบนี่ คันเจ้าแลกบ่อั้นนี่มันมันยังอยู่สองร้อยห้าสิบเท่าซุมื้อนี้ บัดนี้เจ้าอั้นอั้นปุ๊บผู้อื่นเขาก็ขายบัดนี้ก็ว่ากูขายสามร้อย กูขายสี่ร้อยกูขายห้าร้อยไปเรื่อยเออกูกูขายเท่าไหร่กูก็ได้ขาย เอออันผู้มันขายเนี่ยเออ ผู้มันขายเงินบาทนี่นะจนมันขายได้เป็นพัน รัฐบาลนี่ยังบ่ติงอยู่ เออเจ้าเพียงบ่ขายตั้งเจ้าจ้องบ่ระงับตั้งแต่สองร้อยห้าสิบพุ่นเจ้าคือบ่เอาเงินบาทออกมาให้เขาให้เขาแลกเงินลาวจะสิได้ไปเฟ้อ เออก็เพราะเจ้า โบเบถังแตกแล่นหายืมอยู่ มันบ่มีสิให้เขาแลก เออ พอบ่มีผู้อื่นเขามีเขาก็ขึ้นราคาเอาบัดนี้ เออ ขึ้นไปเท่าใดก็ได้ หลวงก็ยังบ่มีอยู่เนี่ยจนเขาขึ้นจะไปเป็นเป็นพันแล้วเนี่ย คันนับมาจาก เอ่อ คุณเด้อนับมาจากร้อย สองพันสิบเก้าอ่าลาวมันมักเว้าสองพันสิบเก้าเนาะเพิ่นเอาภาษาเพิ่นเอาฝรั่งตัวเท่ อืมสองพันสิบเก้า สองร้อยห้าสิบมาเป็นพันนี่จังสี่เท่า บ่ต้องบ่บ่ต้องไปเว้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์อันซุมน้อยๆนี่ซุเว้าจังได๋ว่าติ หกเดือนมึงเว้าเที่ยหนึ่งก็มีสามเดือนมึงเว้าเที่ยหนึ่งก็มีจากมันขึ้นมาห้าร้อยมันขึ้นไปเจ็ดร้อยมึงก็ว่าขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออขึ้นจากเจ็ดร้อยขึ้นไปเจ็ดร้อยยี่สิบเออขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นึงดอก เออ มันแม่นแล้วสู้เอาจ้อๆสองเดือนสามเดือนต่อเทื่อ คันเว้ายาวเทื่อเดียวสี่ปีมาเนี่ย ส่งลูกไปเรียน ม.ต้นม.ปลายบ่ทันจบเนี่ยเอาค่าเทอมตะกี้พันเดียวเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น สี่พัน เว้าง่ายๆส่วนปีมันสิจบเนี่ยตะกี้มันก็พันเดียวล่ะอืมอ่ามันมันจำสนได้อยู่ราคาเนี่ยเอออย่ามาว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่หั่นน่ะมันมันงงคนมันงงต้องยาวๆตั้งแต่ปีใดมาตั้งแต่ปีสองร้อยสิบเก้าราคาสองร้อยห้าสิบกีบต่อบาทมาห้าร้อยเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมพอมา หนึ่งพัน เนี่ยก็คือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่เท่าของสองห้าศูนย์ อืมคือสี่เท่าเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมจักรยานเคยซื้อคันละพันกลายเป็นคันละ สี่พัน อืมมอเตอร์ไซค์คันละ ห้าหมื่น เนี่ยกลายเป็น สองแสน เข้าใจบ่เงินกีบแต่ว่าคันเงินบาทราคาเท่าเก่าเพราะราคาจากเงินบาทเขาเลยราคาเท่าเก่าอยู่เพราะว่าเงินลาวมันตกให้เข้าใจตามกันตรงนี้อย่ามาเอิ้นเปอร์เซ็นต์ตอนนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แต่ละมื้อมันบอกว่าเท่ากันไผสิไปจำต้องเอาความนี้มันยังถูกอืมบัดทีนี้ก็อ้อนให้คนไทยไปซั่นแหละอ้อนก็อ้อนซื่อๆอ้อนแต่ปากบ่ลงทุนหยังบ่เอานโยบายบ่เอาหยังมาสอนบ่มาดึงเล่าให้มันเขาเล่าใจเออบ่เอานโยบายคำว่าเออมีหยังแน่ล่ะที่คนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขาบ่ไปอยู่ซุมื้อนี้เป็นไดอัตราแลกเปลี่ยนน่ะสู้แก้ไขปัญหาได้ยังจบได้ยังอืมเจ้านายก็บักขี้โกนักเลงกองหลอนก็มาดูกูสิเตะเอาคนไทยเออก็ไปหาตั้งข้อนั้นขึ้นมารังเกียจแม้แต่นักท่องเที่ยวก็ยังสิไปตีไปฆ่าเขาเออเงินบาทกูบ่เอาบ่มีความหมายคนไทยบ่มีความหมายแล้วบ้านนอกคิดอืมสิฆ่าสิตีเขาอีกอืมเงินบาทบ่เอาอืมบ่เข้าใจหยังลึกไปกว่านี้เลยคำว่าบ่เอาเงินบาทหมายความว่าจังไดคำว่าเซฟกีบของสูนี่สูไปให้ไทบ้านคิดนี่มันยังบ่ฮู้เลยว่าเงินบาทบ่เอานี่หมายความว่าจังไดบ่ได้เข้าใจต่อไปเลยว่าต้องไปแลกอยู่พุ่นอยู่พี่ผู้เข้าใจมันก็เข้าใจซุมโลกกลมแล้วน่ะมันบ่มีปัญหาแต่ว่าอันพวกโลกแบนย่างไปหน้าตาทางเก่ากลับมาร้อยปีก็ยังคือเก่าอยู่นี่อันนี้พวกนี้มันบ่ฮู้จักฟ้าจักไฟอิหยังดอกคันว่าบ่เอาเงินบาทก็เงินบาทก็หมดราคาคนไทยก็หมดราคาไอ้คนประเภทเนี่ยมันบ่ได้คิดไปหยังไกลปานนั้นเนาะมันบ่ได้คิดไปไกลปานนั้นเด้เออมันคิดเท่านั้นล่ะเออสินค้าไทยบ่ใช้แล้วทั้งไทยหมดความหมายแล้วเนาะน้ำมันก็ไปใช้น้ำมันจีนแล้ว เนี่ยคนไทยหมดความหมายเลยสำหรับบักอันซุมบ้านนอกเนี่ยมันไปอืมนักวิชาการอิหยังก็ปากมิดซีดีจังเขาเนี่ยเอาหยังไปยัดปากเจ้าไว้บ่มีบักใดออกมาปากมาหยังยูทูบบงทูบเบอร์มีแต่คนบ้านนอกมีแต่คนเว้าหล่อๆแหล่ๆบ่กล้ามาออกอธิบายย้านขัดใจรัฐบาลย้านผิดใจนะรัฐบาลเนาะอิหยังดอกเออ รัฐบาลก็บ่มีความคิดหยังบอกว่ากูสั่งสั่งได้คือสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่สั่งอัตราเงินคงที่สั่งให้มันลดแต่บ่มีนโยบายหยังอืมสั่งปากเปล่าเออเอาเอามันจังสั่งได้สั่งบ่มีเงื่อนไขนี่นะมึงสั่งแบบบ่มีเงื่อนไขนี่เออวิธีการสิเฮ็ดบ่มีนี่เออสั่งเอาเนี่ยเออคิดเบิ่งว่ามันสิเป็นไปได้จั่งใดเฮาฟังอยู่นี่โอ้ย ซาดา <laughs> คิดอยู่พอปะเนี่ยเออบัดทีนี้มันสิเป็นไปจั่งใดต่อไปเอ้าในเมื่อว่าสั่งก็สั่งอยู่เขาสิท่าหนึ่งเดือนติในระหว่างหนึ่งเดือนเขาสิอยู่ซื่อๆอยู่ติแล้วสิกินหยังล่ะเนี่ยหนึ่งเดือนเออสั่งเนี่ยในความว่าสั่งเออพญาแถนเฮ็ดฝนตกลงมาให้แล้วบ่ฝนท่องตกลงมาแล้วบ่พุ่นละเงินลาวเจ้าเจ้าจังสิแข็งยืมเงินมาได้บางนึงเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านก็มาใส่กองคลังไว้คราวเดียวก็หมดเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนี่มันเป็นเงินสำรองคลังเลยเขาบอกว่ามันใช้ได้เดือนนิดๆเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็หมดอีกแล้วต้องหายืมมาอีกล่ะเออเนี่ยมันบ่แล้วเป็นเรื่องกันสิยืมเงินมาใช้หนี้มันมันบ่ได้ยืมเงินมาลงทุนสิเกิดดอกออกเบี้ยอิหยังเนาะยืมเงินมาใช้หนี้แหมเออยืมผู้นึงมาใช้หนี้ผู้นึงมันก็สิวนเวียนกันซ้ำเด็กน้อยเล่นบัตรเครดิตต้นแหมเออซ้ำไปโปะบัตรเครดิตเครดิตอันนี้มันเต็มแล้วไปกดเปิดบัตรเครดิตบัตรใหม่มายืมมามาใส่บัตรเครดิตใบนี้เออใบนี้แล้วแล้วไปเป็นใบนั้นต่อเนี่ยก็เท่านั้นตอนนั้นก็วนเวียนเป็นลูปก็เลยว่างูกินหางหางเจ้าของ <laughs> กินไปกินมาเหลือแต่หัว <laughs> เออเออนั่นละมันคือวิธีการการที่เจ้าก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ยืมแต่เขาใส่มันก็มาถึงที่สุดยืมแต่เงินเขาใส่เออคันบ่มีเงินสะแท้ประเทศจีนก็มายึดเอ่อยึดสมบัติมันก็มีหลายอยู่มันบ่ล่มง่ายดอกแต่ว่าสมบัติเจ้าเนี่ยเขาสิยึดไปเรื่อยๆยึดไปเรื่อยไปไปเรื่อยๆคันล้างหนี้บ่ได้นี่หนี้ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านหนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยมันต่อไปอืมเป็นหนี้แล้วบ่พอเงินคงคลังก็บ่มีอีกมันมันหลายต่อเด้ลูกพี่บ่แม่นว่าอันเดียวบ่แม่นส่วนเดียวนะส่วนนี้ก็ยังหาเงินใช้เขาบ่ได้ยังจุกอยู่เออนั่นล่ะเฮ็ดจั่งใดมันสิขึ้นเงินสิไปสั่งให้มันขึ้นมันขึ้นบ่ได้เออเพราะเจ้าบ่มีเงินให้เขาแลกเงินตาไหนเจ้าเจ้าก็บ่ให้เขาแลกเออสิไปถ่ายประชาชนเล่นละครลิงหลอกนักท่องเที่ยวอยู่หั่นแฮ่งตกไกลเข้าไปอีกเขาก็แฮ่งบ่มาคักมันอยู่แลกตามเขาอัตราแลกเปลี่ยนสากลเขาอ่ะเขาอยู่ในมือถือเขาเนาะเขากดปั๊บเขารู้ได้อัตราแลกเปลี่ยนเออเงินอิหยังแลกเงินอิหยังมันออกมาเป๊ะๆๆสิให้แต่บ้านมาเล่นแลกบ้านหลังใดก็ได้มันบ่แม่นมันบ่แม่นของจริงอืมเนี่ยก็เลยว่าเอ้าผู้ใดตั้งอัตราเรตติ้งแบบนี้เอ่อสิมีการปราบปรามหวา ตั้งว่าเจ็ดมื้อแปดมื้อแล้วสิบมื้อแล้วปล่อยเขาเฮ็ดอยู่นี่พอมันบ่ได้ผลนี่เออสิปราบนั่นแหละความสามารถบ่มีหยังมีแต่เรื่องสิมาจับไทบ้านอืมแต่ว่าปล่อยเขาเฮ็ดลองเบิ่งลองเชิงอืมคันเขาเฮ็ดบ่ได้ผลบ่มีหยังบัดนี้มาปราบปราบอย่างเดียวอืมใช้แต่วิธีปราบอืมบ่ว่าสิสอนบ่ว่าสิเอาความรู้เอาหยังมาใส่หัวสมองเขาให้เขาได้รับรู้ความเป็นจริงว่ามันเกิดหยังขึ้นบ้านเมืองเฮานี่อืมเฮาสิเฮ็ดจั่งใดสิร่วมมือกันจั่งใดเออเฮ็ดจั่งใดคนไทยเขาจั่งสิมาสิต้อนรับจั่งใดคนไทยมีปัจจัยหยังที่สิเฮ็ดให้คนไทยเข้ามาบ้านเฮาบ่เอากันไปสัมมนาเด้บ่มีเลยก็ยังว่าเขียนป้ายโฆษณาให้คนไทยต้อนรับคนไทยเอากองหลอนออกจากแหล่งท่องเที่ยวให้คนไทยเขาเที่ยวได้อย่างอิสระเงินคำกำแก้วเขาสิเอามานี่สิไปนอนไสนอนไสก็ได้เออนักท่องเที่ยวอย่าไปหาตั้งราคารถตามใจชอบนะอย่าไปเอากองหลอนอยู่ตรงนั้นตรงนี้จอบแต่จับเออมาเบิ่งจับปะกองหลอนมาเรียนดูเบิ่งเบิ่งดูมาเบิ่งตำรวจท่องเที่ยวไทยดูเขาเฮ็ดหน้าที่อิหยังนักท่องเที่ยวเฮ็ดของหายอยู่ไสมอเตอร์ไซค์เขาหายอยู่ไสมอเตอร์ไซค์น้ำมันเขาหมดนักตำรวจท่องเที่ยวเขาต้องไปอยู่ไปซ่อมซอยให้นักท่องเที่ยวเขาได้รับความปลอดภัยความประทับใจเออบ่เห็นหน้ากองหลอนเนี่ยตกใจยาวโหนคิงลุกแม่มันเงินกูสิหมดเท่าใดน้อบักนี้ย่างมาหาแล้วควักปับๆแล้วเออเออเห็นกองหลอนหัวคิงลุกโลดเออนั่นล่ะมึงบ่เข้าใจอิหยังว่ามันเนี่ยนี่คือคนไทยเขาบอกอยู่เปล่าๆอยู่นี่สูบ่หูฟังบ่เออนั่นก็คือเอาใจเขาเนาะการเอาใจเขาเด้เขาเป็นผู้เอาเงินมาให้ก็ต้องเอาใจเขาเด้บ่ว่าสิขายหยังตามใจชอบเจ้าของเด้เนาะเฮ็ดอิหยังเขาถูกปากพุ่นตัวเนาะเออเว้าความม่วนๆตัวเนาะเปิดเพลงลูกทุ่งให้เขาฟังตัวเนาะเออวัฒนธรรมเขามีอิหยังก็ต้องเอามานำเสนอซั่นตัวเออมิติการท่องเที่ยวมันก็จังสิเกิดเออเข้าใจบ่คนไทยได้ฟังเขาก็ยังโยไปอยู่ว่าเฮ็ดดอกไปซั่นเด้เออแม่นเจ้าเขียนนโยบายมาติดประกาศไว้เขาก็บ่อ่านซื่อๆเออต้องมีผู้กล้าเสี่ยงไปไปเบิ่งดูสูมันแม่นบ่มันเฮ็ดอีหลีบ่เอออืมกองหลอนมามือจกปากมันก็บ่ครบคันว่าจั่งซั้นเออเสียกองหลอนมาปั๊บสวัสดีครับเป็นคนไทยติครับสิไปเที่ยวไสแม่นบ่ล่ะทางไปทางพุ่นทางพี่เด้อรถโดยสารอยู่พุ่นอยู่พี่ราคาเท่านั้นเท่านี้เออสิไปนอนจักมื้อก็บ่มีปัญหาครับเชิญตามสบายเออกองหลอนน่ะต้องเอาความรู้พวกนี้ไปใส่หัวสมองมันแล้วให้มันแสดงออกอืมบ่ว่าเขาแล่นจราจรเข้าไปอยู่ดีก็ไปควักเขามาปรับเอาเงินอืมอันอันนั้นเก่าแล้วมันหลายโพดดอกขี้คร้านเว้าแต่ว่าให้เฮ็ดอันใหม่นี่คืออันใหม่ต้องเฮ็ดอืมเงินบาทบ่ใช้บัดเงินดอลลาร์ไปเฮ็ดวีซ่าไปเฮ็ดพาสปอร์ตลาวนั่นเพียงใช้เพียงเพียงใช้วิเพียงใช้เงินดอลลาร์ กูก็อยากรู้จักคือกันล่ะค่าเรือบินค่ารถไฟรถไฟใจใช้หยวนเออเออค่าค่าเครื่องบินตีตั๋วเป็นเงินดอลลาร์อืม บัดเงินบาทที่เขาใช้อยู่ทั่วไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อพ่อค้าแม่ค้าซื้ออาหารการอยู่การกินราคาต่ำแสนเขาใช้เงินบาทสิมาให้เขาเลิกใช้เนี่ยมึงเบิ่งเบิ่งดูมึงมาบังคับส่วนนี้นี่บังคับคนชนมวลมากเนี่ยเป็นได้เหตุการณ์เกิดขึ้นแค่คนไทยอย่างเดียวนั้นแค่ดอลลาร์หรือหยวนมึงปล่อยให้ใช้อยู่ก็ซ้ำนี่แล้วนี่แค่คนไทยคันมึงไปหยวนด้วยมึงไปดอลลาร์ด้วยเนี่ยมึงยิ่งคักไปกว่านี้อีกอันนี้ขนาดคนไทยเขาเฮ็ดได้เนี่ยอาทิตย์เดียวซ้ำนะบ่ได้โดนนะอาทิตย์เดียวเห็นผลอืมเพิ่นไปติดด้านด้านไหนปิดง่ายเนี่ยด้านเมืองเลยนี่ด้านไสแน่ด้านไหนปิดง่ายปิดกับกึบกึบกึบอืมเป็นไงล่ะเขาเขาเงิดบ่ล่ะปิดล่ะคนไทยเขาเงิดบ่เออเขาก็แค่กูบ่สนกูก็บ่ไปแค่นั้นเองไปเห็นด่านปิดเฮ้ยเฮ้ยเที่ยวบ้านกูตัวเนาะกูจะไปเดือดร้อนหยังเห็นบ่ล่ะเออนั่นล่ะคันสิเปิดด่านมาเนี่ยอย่าซะว่าเปิดซื่อๆสิไปควักเอานางกักนางกวักไปควักอยู่นั่นให้มันกวักลงไปมันต้องไปเปลี่ยนอีกหลายอย่างต้องไปเฮ็ดอีกหลายอย่างมาก
เอาเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวของอ่าลุงใหญ่หรือว่าพ่อใหญ่จากฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นได้มีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองที่เพิ่นเว้าถึงอ่าปัญหาเงินเฟ้ออยู่ในอ่าประเทศลาวเฮารวมทั้งสินค้าเนาะโดยเฉพาะแม่นการซื้อขายอ่าสินค้าว่ามันเป็นอะไรในปัจจุบันนี้เนาะแตกต่างจากในเมื่อก่อนในใดแด่ทุกคนแล้วก็การบริหารจัดการว่าเป็นอะไรเฮาก็ได้รับฟังอ่าลุงใหญ่เพิ่นได้อ่าเว้ามาเนาะบ่าวลุยก็รู้สึกอุกใจเนาะต่อกับเรื่องราวดังกล่าวนี้ทุกเพราะว่าปัจจุบันนี้เงินลาวเฮาก็ยังอ่อนค่าอยู่เนาะทุกคน เป็นอย่างไรขอให้พี่น้องคนลาวเฮาอดทนแล้วก็ขอให้วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปโดยไวเนาะบ่าวลุยก็ขอเป็นกำลังใจให้คนลาวเฮาโดยเฉพาะเป็นพ่อค้าชาวขายที่กำลังพบปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะและกับพ่อแม่พี่น้องดีมีความคิดเห็นอันใดต่อกับเรื่องราวดังกล่าวนี้เนาะหรือว่ามีมุมมองอันใดที่แตกต่างจากลุงใหญ่เพิ่นเว้ามาบ่หรือว่ามีอันใดที่ว่าคล้ายคือกันก็สามารถคอมเมนต์มาให้บ่าวลุยรับรู้เพิ่มเติมได้เด้อเนาะสำหรับนี้เนาะบ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย